สวัสดีจ้า มาจะมากินข้าวมื้อนี้สิมากินกินโซ <laughs> สิผ่านอยู่บ่กินโซนี่จ้ะ ข้าวเหนียวจากไก่ย่างแล้วก็หมกเห็ดใส่ไข่อันที่เฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน มื้อนี้ไอไปเฮ็ดงานเที่ยงจ้ะ เฮ็ดงานเที่ยง ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงไอก็สิกินข้าวไปก่อนค่ะเพราะไอยังไม่ได้กินข้าวเช้าไอมีแจ่วส้มค่ะตำไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่สองสามมื้อละ แซ่บๆ ไก่ยังฮ้อนอยู่ เดี๋ยวไอสิเอาหมกเห็ด หมกเห็ดใส่ไข่จ้ะ แซ่บ ไอ้ว่า ไอ้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดจังใดโอ้ยไอ้ลืมชวนมากินข้าวนำไอเด้อ เห็ดมีได้ทุกชนิดจ้ะอยู่ในเนี่ย ครัวหกจ้ะเพราะว่าเราก็เฮ็ด เฮ็ดแนวกินแล้วค่ะเฮ็ดไก่แล้วก็ อุ่นหนึ่งเฮ็ดพร้อม บ่ต้องเบิ่ง background background มื้อนี้หวังว่าฝนสิบ่ตกห่ำไปเฮ็ดงาน อันพี่ขุนไปโรงเรียนด้วยจ้ะเด้อหาลางคนถาม คือกินข้าวผู้เดียว อ้ายเพิ่นไปเรียนจ้ะ อ้ายเพิ่นเฒ่าแล้วแต่เพิ่นก็เรียนหนังสือจ้ะ <laughs> เพิ่นลาออกจากงานแล้วเพิ่นก็ไปเรียน ตอนใหญ่ๆ ปีก ฮ้อน หากเอาออกมาจากเตาอบจ้ะ ไอ้มักกินปีกไก่อะ นุ่มมากเพราะว่าไอ้มักไว้ทั้งคืน ยามแมลงเนาะอันเดอร์เพิ่นมาจากโรงเรียนเพิ่นก็สิได้กินตัวนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวไอสิส่งรูปให้เพิ่นอยู่ เพิ่นมักกินตรงหน้าอกจ้ะหน้าอกที่เป็นเนื้อล้วนๆอยู่อยู่ทางใต้แต่ไอ้น่ะสิเป็นคนชอบชอบกินปีก กินหม่องขา <laughs> ไอ้บ่มักกิน ไอ้บ่มักกินไก่ที่แบบมันเป็นเนื้อหนาๆไอ้ว่าบ่แซ่บ อืม แจ่วส้มนี่กินกับ ไก่ย่างก็แซ่บเลยค่ะ ไก่ ไก่อบจ้ะบ่แม่นไก่ย่าง แต่ไอ้ก็เอิ้นย่าง มาเด้อกินข้าวนำไอ้ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว ไอ้บ่ได้แล่เขาเนาะ ย้อนฟ้าวหลาย <laughs> ทั้งอยากกินข้าวทั้งอยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งยำเบิ่งนำว่าไอ้กินหยังมื้อนี้ ไอ้โทรหาแม่ อันโคคุยกันทางไลน์อ่ะจ้ะอุ๊ยไก่กระเด็น คุยกันทางไลน์ วันนี้ คุยไปคุยมาไอ้วะ เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตเก็บนี่ก่อน คุยไปคุยไปคุยมาไอ้ว่าแม่ เดี๋ยวไก่มันสิใหม่เด้อนี่หนูไปเบิ่งไก่ก่อนเด้อเราเลยว่าโอ๊ยให้เบิ่งนำแหน่บ่ได้บ่เราอะ <laughs> ไอ้ละย่านแบบว่า คาแต่คุยนะนะไอ้ก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโทรไปใหม่เด้อว่าสิ โทรคุย นำหลานหลานกับแม่ อยู่นำกัน อันปกติแม่เพิ่นนั่น ช่วงเข้าพรรษานะเพิ่นลงไปอยู่โคราชจ้ะ ไปเบิ่งบ้าน ช่วงนี้เพิ่นกลับมาปทุมเพราะว่า หลานสาวไอ้อะคลอดลูก แล้วบัดนี้มันก็เป็นความโชคบ่ดีค่ะ ลูกชายของหลานสาวไอ้อะ ยังอยู่ในตู้อบในโรงพยาบาลอยู่เลยจ้ะ เขาเกิดมาสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างน้ำหนัก สามพันห้าร้อย ส่วนสูง ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำน้ำหนัก สามพันห้าร้อย กรัม แต่น้องมีสภาวะ อืมหายใจเร็ว หายใจเร็วมาก สองวันแรก หมอก็เลยเข้าตู้อบ แล้วก็ ให้ออกซิเจนแล้วก็ ตรวจเลือด ตรวจเลือด ปรากฏว่าน้องเป็นปอดติดเชื้อ ปอดติดเชื้อจ้ะ ก็เลยต้องให้ยา แต่ที่นี่เขาเป็นเด็กอ่อนเนาะ การให้ยาคือต้องให้แบบอ่อน ตัวนี้เฮ็ดอย่างเนาะ มันคือเป็น อ๋อ อันนี้เฮ็ดมะนาวจ้ะ อืม แซ่บ มื้อเช้านี่ก็เลยคุยกันว่า หมอก็เริ่มลดระดับออกซิเจนที่ให้เขาลงแล้วค่ะ คือ อ่า ตอนแรกก็คือเร่งออกซิเจนให้เต็มที่เนี่ยนะคะนะ สงสารเขาค่ะ เห็นแล้วแบบอยากร้องไห้เลยไอ้นะ ตอนที่เห็นหลานแบบเขาเจ้าเอานู่นนี่ไปเสียบแล้วโตเขาน้อยๆเนาะ ตัวเขาไม่ตัวเล็กหรอกค่ะ แต่หมายถึงว่าเด็กเด็กอ่อนไง เขาก็เอาเข็มไปเสียบตรงขาตรงอะไรแล้วแบบเด็กเด็กน้อยมันก็มีการขยับโตแล้วเลือดมันก็ออกมาจากหน่อยนึง คือเห็นแล้วแบบ มันทรมานอ่ะ มันอยากให้อ่ะ เขาก็เลยคิดถึงหลานว่า เออ หลานสาวเขาอ่ะ เขาต้องแบบ เขาต้องดาวอ่ะ เขาต้องแบบบ่สบายใจมากๆนึกว่าค่ะ คือสงสารลูกเขาอะเนาะ คือตัวแม่น่ะก็ต้องสงสารลูก เฮาเป็นหน้า เฮาเป็นหน้าแท้ๆ เฮาเบิ่งลูก เฮายังรู้สึกสงสารหลาน เฮาก็เลยมื้อนึงไอ้ก็เลยนอนนอนดึกอยู่ค่ะ เพราะว่าไอ้คุยกับพี่สาว พี่สาวไอ้ที่อยู่แคนาดาคือแม่ของหลานนี่แหละ ก็เลยคุยกันว่าเออไอจะต้องให้กำลังใจหลานขนาดไหนนะ หลานถึงจะแบบเข้มแข็ง เพราะว่ามันสิมีอยู่มื้อนึงที่เป็นวันเกิดของหลานชายลูกพี่ชายนะคะ เพิ่นรวมตัวกันก็เลยบ่เห็นบ่เห็นหลานน้องบีเนี่ย ส่งข้อความอหย่างเข้ามาเลยจริงๆนะ คือเฮาก็เลยจับความรู้สึกได้ว่าเขาอยู่ในอาการที่แบบเศร้า เฮาก็เลยแชทไปหาเขาโดยตรงนะคะ บอกว่า เอ่อ เอ่อ หนูต้องสตรองนะ หนูต้องดึงพลังงานบวกเข้ามา คือให้คิดบวกนะ คิดถึงคุณพระคุณเจ้า ให้สวดมนต์อ้อนวอน เอ่อ เพื่อปกป้องคุ้มครองน้องอีธานให้เขาปลอดภัยอะไรเงี้ย แล้วหนูคนเป็นแม่ หนูให้นมลูก เขาก็ไปโรงพยาบาลทุกวันนะคะ จริงๆตัวแม่นี่คือไปโรงพยาบาลทุกวันเพื่อให้นมบุตร ให้นมลูกอ่ะ ทีนี้มันจะสื่อถึงกันได้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ก็บอกเขา เพราะฉะนั้นให้หนูคิดแต่ในสิ่งที่ดี หนูอย่าเศร้า อย่าเสียใจนะ ไอ้รู้ว่าความรู้สึกของหนูตอนนี้มันเป็นยังไง แต่ว่าหนูต้องใส่พลังบวกเข้าไปเยอะๆ พอหนูคิดบวก สิ่งที่มันเป็นพลังงานดีๆ พลังงานสีขาวๆ มันจะเข้ามา จะเข้ามาแล้วจะ support หนูอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไอ้ก็บอกน้องไง ให้ ให้คิดแบบไหน ให้ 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 คืออย่าอย่านอย ตัวเอง อย่านอยลูกหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างอะไรเงี้ย คือสงสารเขาให้โฟกัสอยู่ที่เขาว่าทำยังไงให้เขาแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ไอก็บอกเขา นั่นแหละ วันนี้ไอวิดีโอวิดีโอคอลคุยคุยกับหลานก็ก็รู้สึกว่าเขากำลังใจเขาดีขึ้นน่ะนะคะ อือฮึ ก็มีแม่ไอนี่แหละ คุณยาย อยู่ใกล้ๆ ไอก็ชวนถาม น้องบีน้ำนมมาหรือยัง มาเยอะแล้วนะไอเขาบอกมาเยอะแล้ว คุณคุณยายทำอะไรให้หนูกิน คุณยายทำ แกงหัวปลี ใส่ ใส่หมูใส่อะไรใส่ไก่อะไรก็ว่าไป อร่อยอยู่นะน้าไอบอก น้าไอก็บอก เอ้าฝีมือคุณยายไม่อร่อยได้ไง <laughs> คุณพอพูดถึงว่าฝีมือคุณยายไม่อร่อยได้ไง แม่ไอก็โผล่เข้ามาในกล้อง <laughs> ว่าไงหนู บอกเออแม่หนูกำลังเฮ็ดกับข้าวสิไปเฮ็ดงาน สิกินข้าว แล้วพยายามชวน ชวนคุยเรื่องอื่นๆนะคะ อืมนั่นแหละ นี่นะคะอันคนไกลบ้านคันคนในครอบครัว มีปัญหาอย่างเกิดขึ้นมันมันคิดหลายนำเลยค่ะ ช่วงนี้ไอ้บ่ค่อยสบายใจปานใดพูดถึงนะ สังเกตดูหน้าตาไออาจจะแบบ ไม่ได้สดใสเหมือนแต่ก่อน <laughs> นี่ไอไม่สดใสนะ คือไอคิดเยอะ ไอคิดเยอะ ไอคิดไป <laughs> ทั้งครอบครัวทางนี้อีกเนาะคุณย่าคุณปู่อีก คิดหลายทางอะจ้ะคิดอัน แต่ว่าเฮาแบบ ได้แต่ส่งกำลังใจจ้ะเฮาเฮ็ด เฮ็ดหยังบ่ได้หลาย เฮาก็ฮู้ว่าเฮาต้องส่งกำลังใจ ก็โทรไปคุยนำเขาสิล่ะค่ะ เขาก็จะได้สบายใจขึ้นเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เข้าใจอยู่แล้วค่ะไอบ่เคยเป็นแม่คนแต่ว่าไอรู้สึกว่าผู้หญิงที่หลังคลอดลูกอะเขาอาจจะแบบมีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ เวลามีเรื่องอย่าง มากระทบน่ะมันมันมันจะแบบ มันสิแบบนอยไวนะคะ มันสิน้อยใจมันสิอหย่างไอก็บ่รู้นะไอใช่แต่คำว่านอยบ่อยๆไอไปเอานม ไปทางนี้ หันละเบ้อพี่น้อง ชีวิตเนาะ เฮาคนนอก คือเฮาคนในครอบครัวนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่า เฮาได้แต่เบิ่ง ผ่าน วิดีโอ มันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้ะ มัน ถึงแม้ไอจะไปอยู่ตรงนั้นไอก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับหมอ ว่าสิให้น้องอ่ะออกจากโรงพยาบาลมื้อใด เพิ่นอยู่โรงพยาบาลเปาโลจ้ะ คลอดอยู่โรงพยาบาลเปาโล อั่น ไอถามว่าไกลจากปทุมไหม อยู่หลังฟิวเจอร์พาร์คอะนะไอว่างั้น น้องยังอยู่ เมืองนั้นอยู่ค่ะ อยู่ในโรงพยาบาล ก็คลอดมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ อาทิตย์เศษๆคลอดมาอาทิตย์มั้ง ก็อาทิตย์ แปดวันแล้วเนี่ย ไอ้กับ ยกเรื่องเขามาเว้าเนาะ <laughs> เรื่องหลาน ไอ้ก็คิดว่า มันก็ไม่ได้มีอย่างเป็นความลับค่ะ ไอ้เว้าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ ให้พี่ๆน้องๆฟังกะ ไอ้คิดว่า หลายคนก็สิส่ง กระแสจิตดีๆมาซ้อยกันเนาะ ให้หลาน ให้หลานน้อยแข็งแรงแข็งแรงไวๆแล้วเขาก็สิได้ออกจากโรงพยาบาล อืม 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 ปีกไก่อร่อย ไอ้ว่า ไอ้ต้องไปแล้ว เดี๋ยวคลิปมันสิยาว หมกเห็ดก็สิหมดละ ยังเหลืออีกพุ่นละค่ะ สองถ้วยอยู่ในซึ้ง ผู้ใดสิมากินหมกเห็ดนำก็มาเด้อ แซ่บหลาย เห็ดไส้เดือนนะแซ่บแซ่บ แห้งเอามาหมกจังสิแห้งนิ่ม อีหลี โอเค ไอ้ไปก่อนจ้ะ ทั้งกินทั้งเว้า ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะถ้าว่ามันบ่สุภาพ <laughs> ไอก็นั่นแหละค่ะมันมันบ่มีเวลาที่แบบสินั่งแบบว่า ชิลๆเนาะมันไอเฮ็ดคลิปก็คือไอเฮ็ดตามชีวิตของไอประจำวันที่ไอไอเฮ็ดหยังไออย่างมื้อนี้ไอสิไปเฮ็ดงานจังซี่นะคะไอก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะว่าไอกินข้าวแล้วสิไปเฮ็ดงานเด้อมันเป็นวิถีชีวิตของไอนะคะที่อยู่อยู่นี่นะคะวันหยุดก็เข้าป่าหาเก็บเห็ดถ้าจำเป็นก็ไปซื้อกับข้าวคือก็ตามชีวิตแม่บ้านธรรมดานี่ค่ะแต่ว่าเป็นคนเฮ็ดงานพร้อมนะคะบ่บ่บ่ได้อยู่บ้านซื่อๆเนาะเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามให้กำลังใจนะคะไอตลอดเลยนะคะสำหรับคนที่ว่าอันเข้ามาเบิ่งถึงแม้บ่เขียนหยังบ่เขียนหยังหาไอไอก็ขอบคุณได้ค่ะเด้อแต่ว่าคันอยากเขียนก็อยากคันอยากเขียนหยังก็เขียนเลยเพราะว่าไอสิอ่านทุกคอมเมนต์จ้ะอ่านทุกคอมเมนต์อีหลีเขียนดีบ่ดีก็อ่านจ้ะอืมมีเวลาก็ตอบบ่มีเวลาเฮาก็กดรูปหัวใจไปเนาะกะบ่มีหยังชีวิตเรียบง่ายธรรมดาจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวเฮาเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไอขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้า